เฮ้ยมึงเล่นแรงอะไรกันอยู่น่ะ อะไร เอาโทรศัพท์ไปชาร์จแบตก่อนนะ
โอ้แล้วเข้าเกมแล้วมึงรอก่อนไม่ได้ไง
โทรศัพท์กูเหลือ10แล้วเนี่ยแบตเนี่ย
ชาร์จแบตเล่นไปด้วยดิชาร์จแบตเล่นไปด้วย
ชาร์จเล่นเลย
โหกลัวโทรศัพท์ระเบิดดิ
ไหนหรอก
เกมเข้าไป
เข้าเกมมาแล้วเนี่ย
ชาร์จจะโอ้โห
ขอโปรดดูหน่อยเมืองไหนใครลง
มาเล่นไปอะ
แต่ให้แรงกูตกนะ
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา ได้ปืนแล้ว นี้ต้องไฮไลท์
Double kill.
มาดิมาดิโคตรปึกอะตายเนี่ย
มาทั่ว
มา รู้ในลิตออกรู้ในลิตออก
โอ้โหลิดแม่งเอ้ย วันหลังมึงขอเล่นมึงไม่ได้มันเล่นแล้ว อืม ตัวเยอะนะในนั้นอ่ะ
โอ้ย
แต่ดูลงมาชุก นี้แต่มาใช้ตรงนี้เปลี่ยน
ได้เจอ ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอตั้งแต่วันแรกเจอ ก็เพ้อเอาไปคิดละเมอพอรู้จักก็อยากจะทักทาย พอไม่เจอแล้วใจก็วุ่นวาย เธอหายไปก็คงจะแทบตาย จะเป็นเช่นไร ตรงนั้นมีใครดูแลหรือไม่ ไม่รู้ แต่ลืมหายไปเมื่อเธอเข้ามาใกล้ๆ แค่เธอยิ้มมา ก็สั่นไปทั้งหัวใจอยากจะบอกเธอให้ได้รับรู้ความในใจ แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร เธอบอกคำนั้นเมื่อเธอบอกมาว่าไม่ใช่ ถ้าเป็นแบบนี้ฉันคงจะเดินหนีไป พอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงที่คอยดูแลอยู่ไม่ไกล ซ่อนความรักเอาไว้ในหัวใจ หากเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป เธอได้รู้ใจ จริงๆก็อยากจะบอกคำนั้นไป แต่กลัวเหลือเกินว่าจะต้องเสียใจ หากเธอรับไม่ได้ เธอคงไม่ยอมให้ นั้น อัดเหลือเกินเก็บเอาไว้ข้างใน หัวใจ
ขอกระสุนหน่อย
กลัวว่าจะพูดไป จะต้องเสียใจ บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร บอกคำนั้นแล้วเธอบอกมาว่าไม่ใช่ ฉันคงจะเดินหนีไป ได้มีเธออยู่ใกล้ๆ ที่คอยดูแลอยู่ไม่ไกล
พบศัตรูแล้ว
ซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ
อุ้ยแม่ง
สุดจัดเกมนี้เดือดเกินไหน
แม่งโอ้เหี้ยแม่งทะลุไอ้วอลได้ดูเลือดมันดิ
โอ้ โคตรผิวอ่ะ
ผมมาเจอคนแบบนี้ด้วย
คุยกับลิศก่อน ลูกคุยกับ